โครงการการพัฒนาโมเดลแก้จน เพื่อพัฒนาอาชีพรายได้ และการเข้าถึงโอกาสการยกระดับฐานะทางสังคม อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ภายใต้ชุดโครงการ การพัฒนาและสนับสนุนพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม พื้นที่จังหวัดลำปาง ซึ่งในพื้นที่เขตอำเภอเมืองลำปางดำเนินการมาเป็นปีที่สามตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยนักวิจัย ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานนโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ โดยหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาอาชีพ ยกระดับคนจนเป้าหมายให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยผ่านนวัตกรรมที่พร้อมใช้ต่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกิดองค์ความรู้ทักษะ เข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างโอกาสในการยกระดับฐานะทางสังคม และนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการจัดทำยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจนระดับอำเภอ แบ่งการส่งเสริมออกเป็น สาม กิจกรรมหลัก ประกอบด้วย กิจกรรม โอ เอ็ม เสริม โอ เอ็ม รอง และ โอ เอ็ม หลัก โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นครัวเรือนยากจน ที่ได้จากกระบวนการค้นหาสอบทานในพื้นที่ตำบลบ่อแฮ้ว ตำบลพิชัย และตำบลบ้านเสด็จ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือน โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้บูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการร่วมกับอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข การดำเนินโครงการวิจัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำปาง ดำเนินการในพื้นที่ใหม่และพื้นที่เดิม พื้นที่ใหม่หรือพื้นที่ขยายผลดำเนินการในพื้นที่ตำบลบ้านแลงและตำบลบ้านค่า โดยนักวิจัยได้เพิ่มทักษะความรู้ เทคโนโลยีให้กับกลุ่มเป้าหมายในการปลูกมันสำปะหลัง การปลูกถั่วลายเสือ ผักสวนครัว ผักไฮโดรโปนิก โดยส่งเสริมให้ครัวเรือนที่เป็นเกษตรกรทำปุ๋ยหมักกระถิน ไว้ใช้เพื่อลดต้นทุน และเป็นตัวเพิ่มผลผลิต ส่วนพื้นที่เดิมได้แก่ ตำบลบ่อแฮ้ว ตำบลพิชัย และตำบลบ้านเสด็จ พื้นที่ตำบลบ่อแฮ้ว ทางทีมนักวิจัยได้ส่งเสริมการปลูกมันสำปะหลังที่ให้ผลผลิตสูง การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง การทำปุ๋ยหมักกระถิน และการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกอินทรีย์ ตำบลพิชัย สนับสนุนการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง การเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองวัยบริโภค เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน รวมถึงสร้างรายได้และส่งเสริมการผลิตดอกไม้ประดิษฐ์ให้แก่กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนบ้านต้นต้อง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายสามารถนำงานไปทำที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างรายได้ ตำบลบ้านเสด็จ มีการส่งเสริมการปลูกสับปะรดแบบประณีตเพื่อขายผลสด ด้วยการเตรียมแปลงปลูก การคัดสรรหน่อพันธุ์สับปะรด การปลูกด้วยวัสดุคลุมแปลง การทำไผ่ยาคา นอกจากนี้ยังส่งเสริมต่อยอดการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ให้ครัวเรือนเป้าหมาย โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักวิจัยได้บูรณาการความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จ และกำลังพลทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา จังหวัดลำปาง ผู้นำชุมชน และตัวแทนครัวเรือนเป้าหมาย ร่วมกันเก็บเกี่ยวหญ้าคา เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการทำไพหญ้าคา ขายเป็นรายได้ต่อไป ซึ่งการทำไพหญ้าคา ถือเป็นหนึ่งในอาชีพสำคัญของคนในชุมชนบ้านเสด็จมาอย่างยาวนาน
เอาหญ้าเนี่ยไป ไปทำไผ่ค้าขายอยู่แล้วครับ เป็นอาชีพเสริมเนาะก็คือถ้าความต้องการหนักก็จะให้ราคาสูง แต่ถ้าล้นตลาดก็จะให้ถูกมากชาวบ้านก็อยู่ได้ก็จะตั้งกันไว้ว่าอยู่คงที่คือไผ่ละสิบบาท เพราะว่าถ้าสิบบาทนี่ชาวบ้านจะอยู่ได้นะครับ เขาก็เลยจะเน้นกันว่าต่อไปถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยเขาจะเน้นว่าทุกคนต้องทำให้ได้มาตรฐานนี้ครับ
เนื่องจากในพื้นที่มีไผ่หญ้าคาขึ้นอยู่จำนวนมาก ในอดีตบ้านเรือนส่วนใหญ่ในพื้นที่ได้นำไผ่หญ้าคามาใช้มุงทำเป็นหลังคา ถือเป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่น ที่ถูกถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ทางโครงการพร้อมร่วมสนับสนุนต่อยอดร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่จะพัฒนา การทำไพรหญ้าคาให้สร้างรายได้อยู่คู่กับชุมชนตำบลบ้านเสด็จอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป โครงการการพัฒนาโมเดลแก้จน เพื่อพัฒนาอาชีพรายได้ และการเข้าถึงโอกาสการยกระดับฐานะทางสังคม อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง